สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมอาชีนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า ผมจำชื่อไม่ได้ โทษนะผมจำชื่อไม่ได้ เกมนี้นะครับก็มาได้เกมจาก อ่าอะไรนะจำผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันอ่ะ แต่ผมที่ผมรู้ว่ามันเป็นเกมเต้นอ่ะ ได้แรงบันดาลจากเกมเต้นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมติดรูปให้ เนื่องจากผมไม่รู้ชื่ออยู่แล้ว อย่างแรกเลยหาคนมาประลองแข่งกันก่อน เอาโหมดอะไรดี เอา เอานี่แล้วกัน normal normal ไม่ อ่า เอา normal เลย เนื่องจากผมไม่เคยเล่น ใช่ ผมน่าจะอ่อนน่าดู
Three, two, one, go!
โอ้ ไม่นะ มาถึงก็บวกเลย ที่ผมจะแพ้เลยเหรอ ไม่เป็นไรครับ ให้อภัยกันได้ผมผมเล่น ผมเล่นผมไม่รู้เป็นไรอยู่แล้ว ไม่ ผมจะแพ้ไม่ได้นะ ผมจะแพ้ไม่ได้ โอ้ เขาเป็นฝั่งนี้อยู่แล้ว ผมเป็นมืออยู่แล้ว ไม่เล่นผมไม่เคยเล่น เกมนี้นะทุกคน ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ ไม่ ผมรอมาผมโดนจับ เยอะขนาดนี้ เล่นปวดมือ ไม่ เล่นไม่ได้ ไม่ แล้วก็แน่นอนนะเกมนี้ผมใช้จอยเล่นเหมือนเดิมใช่ผมใช้จอยเล่น โอ้โหแม่งอีกนิดเดียวไม่ แป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ย option อะไรเนี่ย โอ้ช่างมัน เอาปะล่าจะจะแข่งอีกเพลงปะล่า อ่า คราวคราวนี้เอา hard ไปเลยเอา hard ไปเลย เอา hard ไปเลย มา แข่งกับไอ้ตัวนี้ตัวเดียวแหละ
Three, two, one, go!
ยู อะไรเนี่ยยู ยูยู ว่า ความเงียบมั่วเลยตอนนี้ แล้วที่นะก็กำลังใส่น้องได้ จอยมาปรับแล้วก็ คอมใส่เล่นนะ ผมผมคิดว่าจำเป็น ผม โอเค ไม่ รู้สึก รู้สึกว่า แย่ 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 เลย The The what The what good จี จี ผมอ่านอังกฤษไม่ออกมันแปลว่าอะไร บอก อ่า เดี๋ยวผมต้องเปิดใน Google ละ The what good จี จี อ่า เอาเพลงอะไรเดี๋ยวเพลงนี้แล้วกัน เอ้ย ไม่เอาดีกว่า ผมรู้สึก ไม่ดี
Three, two, one, go!
เอาเพลงเดิมแหละ วันนี้ ก็ ถ้าจะ มาผม ช่วย อืม มันออกไปอ่ะทุกคน มันออกไปอ่ะทุกคน ไม่ ทำไมมันออกกลางคันแบบนี้ ผมรู้สึกว่าคอมเล่นง่ายกว่า มั้งนะ ไปท้าผู้ผู้ชมทางบ้านดวลกันต่อมา ยิงหัวทองสวัสดีครับหัวทอง เอาอะไรดี เอาฮาร์ด เอาเพลงเดิมแล้วกัน แม่งชีวิตนี้เอาแต่เพลงเดิมนั่นแหละ เกม เกมดี ต้องเอาเกมเดิม เอ้ยเอาเพลงเดิม ไม่ใช่เกมเดิม
Three, two, one, go!
มัน หมื่นวะ เอ้เพื่อนสู้ พี วี พี กันเปล่า เพื่อน พี วี พี กันเปล่า โอเค อ่ะ อ๋อ ผมแพ้ให้มันอยู่แล้ว ไม่เอาดีกว่า เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีคนอยาก พี วี พี กับผมเลย หรือว่าผมถูกทิ้ง เอ้ยเพื่อน พี วี พี กัน ทีหนึ่งสองสามสี่เจ สวัสดี สวัสดีครับ อ้าว ตรงนี้ก็ ตรงนี้นะก็จะเป็นร้านขายชีสใช่ มันเป็นรูปช็อปแล้วก็รูปชีสเนี่ยแบบเนี้ย น่าจะเป็นร้านขายชีสแน่นอนเชื่อผม เชื่อผม อ๋อ ทัดเต้น ใช่หรือเปล่า ทัดเต้นหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ อ่า อาจจะใช่ คุณพี่ เอ้า คุณเหลือง คุณเหลือง อ่ะ ตกลงเอาไง ใคร ใครจะอยู่ด้านไหน เอาไง ให้เขาเลือกดีกว่า ผมไม่เลือก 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 ความปวดมือมาเยือนอีกรอบหนึ่งมา เมื่อกี้ได้พักมาแล้ว
Three, two, one, go!
โอเค สรุปนะครับ ผมจะไม่เล่นแล้ว เนื่องจากไม่มีใครจะแข่งแรปกับผมเลย รอบสุดท้าย ถ้าเขาไม่แข่งกับผม ผมออก ผมออก มา เฮ้ยเอาว่ะเขามีท่าเต้นด้วยว่ะโอ้ ยอด
Three, two, one, go!
ว้าวมีโกแฟน ไม่เชิงว่าพลาดอะยิ่งพยายามเท่าไหร่ยิ่ง ไม่สำเร็จ ความอัปรีย์อยู่นั่นเสมอเพราะฉะนั้นแน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกครับ ผมไม่แข่งกับใครแล้วผมอายเขาโอเค เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ